และในบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ ณ โรงเจบ้วนแห่งตัวจังหวัดสระบุรีหรือศาลเจ้าพ่อกวนอูค่ะ สมาคมพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถานสระบุรี นำโดยนายวิบูลย์สุขอนันตธรรมนายกสมาคม พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมนะคะ ได้ร่วมต้อนรับคณะสงฆ์หรือว่ากีเซงจากไตรสรณพุทธสมาคมชลบุรีหรือว่าเหม่งหุย สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีเหม่งงีและสมาคมสว่างสระแก้วธรรมสถานเหม่งเขี้ยวนะคะ ซึ่งก็เป็นสมาคมพี่สมาคมน้องนะคะ ที่เดินทางมา ร่วมงานสมโภชองค์โป๊ยเซียนโจซือณ โรงเจบ้วนแห่งตัวจังหวัดสระบุรีแห่งนี้นะคะสำหรับการจัดงานสมโภชองค์โป๊ยเซียนโจซือนะคะ ทางสมาคมพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถานจังหวัดสระบุรีก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปี แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สามสี่ ปีที่ผ่านมานะคะทำให้งดการจัดงานประเพณีนี้ไป และปีนี้ทางนายกสมาคมพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถานจังหวัดสระบุรีคุณวิบูลย์สุขอนันตธรรมนะคะ ก็ได้ประชุมคณะกรรมการสมาคมค่ะ จึงได้จัดให้มีงานสมโภชองค์โป๊ยเซียนโจซือซึ่งถือว่าเป็นงานประจำปีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปีนี้ก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวนะคะ โดยเราได้รับความร่วมมือนะจากคณะสงฆ์กีเซงนะคะ สมาคมพี่สมาคมน้องทั้งสามแห่ง ไม่ว่าจะเป็นไตรสรณพุทธสมาคมชลบุรีหรือเราเรียกว่าเหม่งหุยนะคะ สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีเหม่งงี สมาคมสว่างสระแก้วธรรมสถานเหม่งเขี้ยวนะคะ วันนี้หลังจากให้การต้อนรับคณะสงฆ์ทั้งสามชุดแล้วนะคะ ช่วงเย็นค่ะ ทางสมาคมพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถานจังหวัดสระบุรีก็จัดงานเลี้ยงต้อนรับคณะสงฆ์ทั้งสามสมาคมค่ะ ต่อจากนั้นในช่วงค่ำค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีที่สำคัญในงานสมโภชองค์โป๊ยเซียนโจซือนะคะ นั่นก็คือการประกอบพิธีประทับทรงค่ะ โดยนายกสมาคมพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถานจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีนะคะ ก็ได้ขึ้นไปกราบสักการะบอกกล่าวเทพยดาฟ้าดิน องค์โป๊ยเซียนโจซือว่าวันนี้เราจะมีการประกอบพิธีประทับทรงองค์โป๊ยเซียนโจซือนะคะ เพื่อเจิมผ้ายันหรือว่าฮูนำไปมอบให้กับสาธุชนชาวจังหวัดสระบุรีไม่ว่าจะเป็นชาวจีนชาวไทยเชื้อสายจีนที่ตั้งโต๊ะบูชาองค์โป๊ยเซียนโจซือในเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือวันพรุ่งนี้นั่นทางสมาคมพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถานจังหวัดสระบุรีนะคะ จึงขอเชิญชวนสาธุชนชาวจีน ชาวไทยเชื้อสายจีน เคหสถานร้านค้าบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ตั้งโต๊ะสักการะบูชาองค์โป๊ยเซียนโจซือนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ซึ่งแต่ละร้านแต่ละบ้านที่ตั้งโต๊ะบูชาองค์โป๊ยเซียนโจซือก็จะได้รับผ้ายันมงคลหรือว่าฮูมงคลที่มีการประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ในค่ำคืนนี้ค่ะ